พาไปสักการะพระเขี้ยวแก้วก่อนที่จะอัญเชิญท่านกลับประเทศจีนในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมก่อนเข้าจุดคัดกรอง ที่นี่เขาจะมีดอกไม้และบทสวดมนต์ให้งดนำดอกไม้มาเองนะคะ พอเดินเข้ามาเขาก็จะมีจุดให้เราได้อธิษฐานสวดมนต์ขอพร อธิษฐานเสร็จก็เดินวนรอบพระเขี้ยวแก้วสามรอบ ระหว่างเดินก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์ตลอดทางเลย
犹记江堤出雨暖，又似风
พอเดินเสร็จแล้วให้นำดอกไม้มาวางไว้ที่จุดวางดอกไม้
忆江南，忆江南，聚散荣枯怎算完？
นอกจากนี้ในทุกวันจะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ในเวลา
我念君君念谁？潮来潮去梦成残。
สิบนาฬิกาและสิบหกนาฬิกา
霜叶逐秋月梦归返
และยังมีจุดจัดนิทรรศการให้เราได้ชมและเก็บภาพที่ระลึกกันอีกด้วย
那般船。骤雨西定秋一半，残琼玉石泪墨却心
หากมีโอกาสแวะมาสักการะพระเขี้ยวแก้วและขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตกันนะคะ
笑尽愁难断。忆江南，忆江南，聚散荣枯怎算完？我念君君念谁？潮来潮去梦成残。霜。